โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ upline เต้ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมที่คลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้จะด้วยความบังเอิญหรือตั้งใจคลิกเข้ามาดูก็ตามแต่นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก upline เต้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อที่จะไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์ รายได้เสริมทุกช่องทางทุกรูปแบบทั้งสายฟรีและก็สายลงทุนนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมมาสรุปนะครับ การรับรายได้จาก เอฟ Webull นะครับซึ่ง ผมจะไม่ได้อธิบายเรื่องเกี่ยวกับ ทางด้านกฎหมายเท่าไหร่เพราะว่ายังไงมันก็ถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันก็มีหลักฐานชัดเจนนะครับว่าถูกต้องตามกฎหมายเขาเข้ามาด้วยทำนองคลองธรรมที่ถูกต้องนะครับทุกกระบวนการนะครับมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรองรับ นะครับโอเคผมจะสรุปสั้นๆให้ทุกคนได้อ่าได้ได้เข้าใจแล้วก็ได้ทำตามให้ถูกต้องเลยนะครับ อ่าโอเคเมื่อทุกคนนะครับกด นะครับให้ทุกคนกดคำว่าเพิ่มเติมนะครับหรือจะกดอ่าไปที่ความคิดเห็นก็ได้นะครับแล้วผมก็จะทำการอ่ากดคำว่าลิงก์สมัครนะครับกดเข้าไปเลยครับอ่าพอกดคำว่าลิงก์สมัครปุ๊บเปิดที่ Safari หรือ Google Chrome ก็ได้ครับกดเข้าไปเลยครับอ่า พอกดเข้ามาแล้วนะครับผมก็ให้เราเปิดที่ Safari หรือให้ทุกคนนะครับเปิดผ่าน Google Chrome หรือเปิดผ่าน Google อะไรก็ได้นะครับ กดเข้าไปครับทุกคนกดปุ๊บ อ่าเมื่อกดมาแบบนี้เสร็จแล้วนะครับผมก็ให้ทุกคนกดคำว่ารับรางวัลของคุณตอนนี้ นะครับพอกดเสร็จแล้วก็ให้คุณนะครับกด สมัครสมาชิกได้เลยนะครับกดติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะครับติ๊กถูกช่องตรงนี้ ติ๊กถูกช่องเล็กๆแล้วก็กรอกเบอร์โทรของคุณพอกรอกเบอร์โทรของคุณคุณก็ทำตามคลิปวิดีโอที่ผมสอนสมัครไปเลยนะครับคลิปวิดีโอสอนสมัครก็ไม่ยากให้คุณดูรอบหนึ่งก่อนนะครับมันจะได้เข้าใจเนี่ยขั้นตอนการเปิดบัญชียืนยันตัวตนเนี่ยกดเปิดนะครับอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมจะไม่สอนนะผมจะมาสรุปสั้นๆทีละขั้นตอนนะครับ อ่าทีนี้มาดูขั้นตอนที่หนึ่งในการเปิดบัญชีการเปิดบัญชีนะครับผมอ่าเงื่อนไขสำคัญก็คือหนึ่งคุณจะต้องเป็นคนไทยนะจะต้องเป็นคนไทยนะ สองคุณจะต้องมีอายุยี่สิบปีขึ้นไป สามคุณจะต้องมีบัญชีธนาคารที่ยกเว้น กรุงไทยกับธกสนอกนั้นใช้ได้หมด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะต้องเปิดบริการ เอ็น ดี ไอ ดี ก่อนนะครับ เอ็น ดี ไอ ดี ซึ่งคุณจะต้องอ่าเข้าไปที่ธนาคารอ่า F ธนาคารแล้วก็หาบริการคำว่าบริการ เอ็น ดี ไอ ดี นะครับ อ่าพอเห็นบริการเสร็จปุ๊บคุณก็กดคำว่าสมัครสมัครลงทะเบียน เอ็น ดี ไอ ดี ได้เลยนะครับง่ายๆจบนะครับก็ให้มาสมัครทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับขั้นตอนนี้นะครับผมเมื่อคุณสมัครสมาชิกเสร็จปุ๊บคุณจะได้รับ เอส เอ็ม เอส ทางอีเมลทาง เบอร์โทรเนี่ยภายในหนึ่งวันเลย ก็คือวันนั้นก็คือเดี๋ยวนั้นเลยครับขั้นตอนนี้ก็คือแป๊บเดียวเสร็จ แต่ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนที่คุณจะต้องยืนยันตัวตน แล้วก็เปิดบัญชี Webull นั่นเอง ขั้นตอนนี้นะครับผมขั้นตอนในการเปิดบัญชีกับยืนยันตัวตนเนี่ย จะใช้ระยะเวลา หนึ่งถึงสาม วันทำการนะครับ หนึ่งถึงสาม วันทำการ ถ้าสมมติกรณีที่คุณสมัครวันจันทร์ คุณก็อาจจะได้รับภายในวันจันทร์เลย ได้รับอนุมัตินะครับอ่าได้รับอนุมัติ ซึ่ง วิธีการ ได้รับอนุมัติเนี่ยมันจะขึ้นให้คุณรอ มันจะแจ้งว่า ทางบริษัทได้รับการ ร้องขอการเปิดบัญชีของคุณแล้ว คุณจะได้รับการแจ้งเตือนภายใน หนึ่งถึงสาม วันอะไรประมาณนี้ พอคุณแจ้งเตือนนะครับภายใน หนึ่งถึงสาม วันเนี่ย แต่ถ้าใครนะครับไม่ได้รับอนุมัติภายใน หนึ่งถึงสาม วัน คุณจะต้องติดต่อ support ไป ซึ่งผมได้อธิบายไปแล้วว่าการติดต่อ support ต้องติดต่อตรงไหน สามารถติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอ่านี่ก็คือสรุปสั้นๆเลย เมื่อคุณเปิดบัญชีเสร็จแล้ว คุณจะต้องรอ หนึ่งถึงสาม วันอ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกถ้าคุณสมัครวันศุกร์คุณจะได้รับเปิดบัญชีวันไหนครับติ๊กตอกติ๊กตอกก็วันศุกร์ หรือวันจันทร์หรือวันอังคารไม่เกินวันอังคารครับเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์ไม่นับ อ่าอันนี้ก็คือช้าสุดวันอังคารนะแต่ถ้าเร็วสุดก็คือได้วันศุกร์เลยแต่ถ้าคุณสมัครตั้งแต่เช้าๆอาจจะได้รับภายในช่วงเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยเออคุณก็พยายามเข้ามาศึกษาแล้วก็เข้ามาเช็คดูเองอ่าอันนี้ในส่วนของวิธีการเปิดบัญชีนะครับผมก็คือจบไป ทีเนี้ย ขั้นตอนต่อไปเมื่อเนี่ยขั้นตอนนี้ทุกคนตกม้าตายก็คือเมื่อเขาอนุมัติเสร็จแล้วนะครับให้คุณทำตามขั้นตอนดังนี้เลยก็คือมันจะมีคำว่าการตั้งค่าความปลอดภัย พอคุณกดกดโลโก้ของ Webull เข้าไปปุ๊บมันจะเด้งให้คุณเนี่ย ตั้งค่าในการ trading ก็คือเป็นรหัสในการ เทรดนะครับซึ่งหกตัวตัวนี้คุณสามารถตั้งได้เหมือนกันสองช่องพอคุณตั้งเสร็จปุ๊บนะครับคุณก็ไปกรอกนะครับ คำตอบ อ่าคำตอบนี้ก็คือกรณีที่คุณลืมรหัสผ่านอะไรต่างๆนานามันก็จะมาถามคำถามนี้เพื่อยืนยันว่าเป็นคุณจริงๆแต่คุณอย่าบอกรหัสนี้ให้กับใครรู้เด็ดขาดนะครับขั้นตอนนี้คุณก็ไปดูเอาเองเลยนะครับขั้นตอนนี้ก็คือเสร็จภายในวันนั้นเลยไม่ต้องรออนุมัติอะไรแล้วนะครับแล้วก็มาขั้นตอนที่สามครับ ขั้นตอนที่สามนะครับก็คือการยืนยันธนาคาร คำว่าการยืนยันธนาคารคืออะไรครับ เวลาที่เราสมัครสมาชิกเข้าไปเนาะมันจะมีชื่อของเราเนี่ย ในระบบนะครับเวลาที่เราโอนเงินเข้าไปเพื่อยืนยันเราจะต้องโอนเงินจากเลขบัญชีของเราเท่านั้นเพื่อยืนยันธนาคารว่าชื่อบัญชีธนาคารของเราเนี่ยเป็นชื่อเดียวกับที่เรา สมัครเข้าไปใครที่เคยเปลี่ยนชื่อใครที่เคยเปลี่ยนนามสกุลไม่ผ่านแน่นอนเพราะว่าเขาจะอิงจากชื่อนามสกุลของคุณนะครับคุณจะต้องไปดำเนินการให้เรียบร้อยให้ชื่อมันตรงกันก่อนหรือแจ้ง support ไปว่าคุณมีหลักฐานการเปลี่ยนชื่อคุณก็ส่งไปนะครับทีเนี้ยขั้นตอนที่สี่อย่าพึ่งนะให้คุณมาดูขั้นตอนที่สามตรงนี้ก่อน เนี่ยทุกคนกดเพิ่มเติมแล้วก็มาดูที่ขั้นตอนที่ สามจุดหนึ่ง นะครับ อ่าหลายคนตกม้าตายตรงนี้ครับ ก็คือฝากเงินแล้วไม่ได้รับหุ้นนะครับ ให้คุณทำตามวิธีการขั้นตอน สามจุดหนึ่ง ตรงนี้ได้เลย ขั้นตอนนี้คุณได้รับหุ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมลองทำกับหลายๆคนแล้วก็คือได้จริงๆนะครับ อ่ะทีนี้มาดูขั้นตอนที่สี่ครับ ขั้นตอนที่สี่ก็คือการกดรับสิทธิ์นะครับ การกดรับสิทธิ์นะครับ อ่ะเดี๋ยวแจ้งก่อนนะครับ ขั้นตอนที่สามเนี่ยเวลาเราฝากเงินเข้าไปเนี่ย เราจะได้รับหุ้นภายใน หนึ่งถึงเจ็ด วัน อ่า หนึ่งถึงเจ็ด วัน แต่ถ้ากรณีที่คุณมาดูคลิปนี้แล้วคุณมีเทคนิค ก็คือวิธีการ สามจุดหนึ่ง ฝากเงินแล้วอย่าห้ามลืมทำสิ่งนี้ คุณกดเข้าไปศึกษาดู คุณจะได้รับทันทีในวันนั้นเลย อันนี้ก็คือเคลียร์นะครับ อ่า ขั้นตอนที่สี่ครับ การกดรับสิทธิ์หุ้น การกดรับสิทธิ์หุ้นก็คือ เอ่อ เป็นขั้นตอนที่ สามจุดหนึ่ง นั่นเองทุกคน เป็นขั้นตอนที่ สามจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นขั้นตอนลัด ที่จะมาสี่เนี่ย นะครับ ใครที่สมัครก่อนอาจจะข้ามขั้นตอน สามจุดหนึ่ง ไป แต่หลังจากนี้ถ้าคุณสมัครปุ๊บ ขั้นตอนที่สามปุ๊บ คุณมากดขั้นตอนที่ สามจุดหนึ่ง คุณจะได้รับทันที คุณไม่ต้องทำขั้นตอนที่สี่ก็ได้นะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูขั้นตอนที่ห้า ขั้นตอน ขั้นตอน อ่ะ มาดูขั้นตอนที่ สามจุดหนึ่ง กับ สี่ ก่อน มันเหมือนกัน มันเหมือนกันเพียงแค่ว่าเราจะ รับก่อนรับหลังแค่นั้นเอง ขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนการรับสิทธิ์ นะครับ คือ กรณีที่คุณกดรับ reward ของฉันเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ พอคุณกดรับ reward ของฉันนะครับ มันจะขึ้นมาตรงนี้ครับ อ่ากำลังดำเนินการเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ในช่องกำลังดำเนินการ แสดงว่าหุ้นของคุณเนี่ยยังไม่เข้าพอร์ต ดังนั้นขั้นตอนนี้ มันจะ ใช้ระยะเวลา หนึ่งถึงสามสิบ วัน นะครับ หนึ่งถึงสามสิบ วันนะ ย้ำ หนึ่งถึงสามสิบ วันตามกำหนดการของ ของทางหุ้นที่เขาแจ้งมาเนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้ครับ เนี่ย เนี่ย มันจะขึ้นมาแบบนี้ครับทุกคน มันจะขึ้นว่า วัน ที่ได้รับสิทธิ์ก็คืออาจจะเป็นสิบวันที่สามเดือนสิบสอง อันเนี้ยมันจะขึ้นของของทุกคนอาจจะขึ้นอีกหนึ่งเดือนถัดไป มันจะขึ้นอีกหนึ่งเดือนถัดไปถูกไหม แต่หลายๆคนไม่ถึงหนึ่งเดือนครับ ไม่จำเป็นต้องถึงหนึ่งเดือนครับ อันเนี้ยเป็นเงื่อนไขที่ทางบริษัทเขากำหนดมาไว้เพื่อที่จะรองรับกรณีที่มันล่าช้า มันจะสูงสุดก็คือสามสิบวัน แต่ไม่เคยมีใครถึงสามสิบวันหรอกครับ สูงสุดก็คือประมาณน่าจะเจ็ดวันก็น่าจะเข้ากันแล้วนะครับ ของผมน่าจะประมาณ สองสามวันก็เข้าแล้ว เพราะว่าผมสมัครในช่วงแรกๆนะครับ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนที่ห้านะครับ ขั้นตอนที่ห้า การขายหุ้น อ่า การขายหุ้น เมื่อไหร่ที่ หุ้นของเรานะครับ มันเข้าพอร์ต นะครับ เมื่อไหร่ที่หุ้นของเรามันเข้าพอร์ตแล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับขายหุ้นนะครับ ขายหุ้นหรือ เราจะไม่ขายก็ได้ แล้วแต่เราอันนี้เราต้องศึกษาเองนะครับ เราต้องเรียนรู้เพิ่มเติม คือในกลุ่มมันจะมีบอกว่าคุณควรจะ ขายหรือคุณควรจะถือครองไว้ แล้วแต่ขั้นตอนการการขายหุ้นตรงเนี้ย จะ ต้องทำผ่านเงื่อนไขก็คือ หนึ่ง คุณจะต้อง ขายในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้น คุณจะต้องเข้าไปซื้อขายหรือเข้าไปเทรดในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้น เวลา สามทุ่มครึ่งถึงตีสี่ ต้องทำภายในเวลาสามทุ่มครึ่งถึงตีสี่เท่านั้น คุณถึงจะขายได้ เพราะมันเป็นเศษหุ้น มันไม่ใช่หุ้นเต็ม เพราะที่เราได้มาเนี่ยไม่ถึงหนึ่งหุ้นนะ หนึ่งหุ้นของ อ่าหุ้นอเมริกาเนี่ยสองร้อยกว่าเหรียญเลยนะ อันเนี้ยที่เราได้มาคือมันเป็นเศษหุ้น เศษหุ้นก็คือมีมูลค่าประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ ในเวลานั้นๆคุณอาจจะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด หุ้น คุณอาจจะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า หุ้น แต่มูลค่าของคุณตอนนั้นน่ะคือมันประมาณสี่ร้อยบาท นะครับ บางคนเข้ามาทีหลังหุ้นมันกระโดดสูงขึ้น คุณก็อาจจะได้รับหุ้นน้อยลง แต่มูลค่ามันยังคงคือประมาณสี่ร้อยบาทเท่าเดิม นะครับ ถ้าคุณถือครองแล้วหุ้นมันขึ้น คุณก็จะมีกำไรเพิ่มขึ้นตรงนี้นะครับ อันนี้ขั้นตอนที่ห้าในการขายหุ้นเนี่ย คุณจะได้รับ คือคุณจะขายสำเร็จก็คือวันถัดไป ไม่รวมวันถัด ไม่รวมวันทำการนะครับ อ่า ไม่รวมวัน อ่า ไม่รวมวันหยุดนะ สมมุติว่าคุณขายหุ้นตอน สามทุ่มวันศุกร์ คุณจะได้รับอีกทีก็คือวันจันทร์ อังคาร หรือวันพุธก็ได้ เพราะว่ามัน หนึ่งถึงสาม วันทำการ แต่ถ้าคุณขาย อ่า หุ้นในวันจันทร์นะครับ คุณจะได้รับอีกทีก็คือ วันอังคาร อันนี้คือชัวร์เลยก็คือวันอังคารในวันถัดไป ครับ คุณขายวันจันทร์อ่ะดีที่สุด แต่ถ้าคุณขายวันศุกร์อาจจะได้รับวันจันทร์อังคารพุธเลย หนึ่งถึงสาม วัน นะครับ โอเคนะ ทุกคนเข้าใจตรงนี้ด้วยว่าเวลาที่เราขายหุ้นเสร็จแล้ว ทำไมเงินเราเข้าไม่ไม่เข้ามาสักทีนะครับ คุณต้องไปศึกษาในคลิปเพิ่มเติมว่า อ๋อ นี่นี่เองที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะอย่างนี้นี่เองนะครับ ผมจะไม่เปิดคลิปให้ดูแล้วนะครับ แต่ผมจะมาอธิบายให้มันสั้นลงแล้วก็เข้าใจง่ายขึ้น ให้คุณมองภาพออกแค่นั้นเองเพื่อที่จะ ไป เรียนรู้นะครับในการขายหุ้นต่างๆนะครับ อ่ะ เมื่อกรณีที่เราขายหุ้นเสร็จแล้ว แล้วหุ้นมันเข้ามาแล้ว หุ้นเขาเข้ามาแล้ว ให้เรานะครับกดถอนเงิน การถอนเงินนะครับผมก็คือเราจะต้องแปลงจากเหรียญ ยู เอส ดี ให้เป็นเหรียญไทยก่อน ให้เป็นบาทก่อนเราถึงจะถอนเงินได้ นะครับ ขั้นตอนนี้เราจะแปลงเหรียญเวลาไหนก็ได้นะ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แปลงได้เลย ไม่จำเป็นต้องรอครับ แปลงได้เลย แปลงปุ๊บอาจจะเข้าทันทีเลยนะครับ อันเนี้ยถ้าแปลงอ่ะเข้าทันที แต่ถ้าขายอ่ะไม่เข้าทันทีนะครับ ย้ำต้องแยกแยะให้ออกนะครับ ว่าถ้าแปลงอ่ะมันจะเข้าทันทีเลยนะครับ อ่า โอเคนะ ถ้าแปลงมันจะเข้าทันที แต่ถ้ากรณีที่ขายมันไม่เข้าทันทีนะ มันอาจจะมีอ่าเหรียญขึ้นมาโชว์ แต่มันยังไม่เข้านะ มันยังไม่เข้า เหรียญมันขึ้นมาแล้ว แต่ว่ามันยังแปลงไม่ได้นะครับ ดังนั้นคุณต้องไปดูคลิปเพิ่มเติมนะครับ คุณจะได้เห็นภาพว่า อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เองนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือการถอนเงินเข้าธนาคาร เมื่อเราแปลงเสร็จแล้ว เราก็ถอนเงินเข้าธนาคาร ขั้นตอนนี้แหละครับ ก็คือหลายคนก็ถามมาเยอะว่าถอนเงินแล้ว อ่า มันขึ้นว่า อ่า ถอนเงินสำเร็จแล้ว ทำไมเงินไม่เข้าบัญชีธนาคาร ขั้นตอนนี้นะครับผมก็คือจะอยู่ที่ หนึ่งถึงสาม วันทำการเช่นกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับบัญชีธนาคารของคุณว่าคุณเอสไปเนี่ยเขาอนุมัติหรือยัง ดังนั้นก่อนขั้นตอนอื่นเลย คุณสมัครเสร็จแล้ว คุณฝากเงินเสร็จแล้ว คุณมาเพิ่มบัญชีธนาคารไว้เลย จะได้ไม่เสียเวลานะทุกคน ถ้าคุณถอนก่อนเวลา สิบโมงครึ่งนะครับ ถ้าคุณถอนภายในเวลา สิบโมงครึ่ง คุณจะได้รับภายในหนึ่งวันทำการ สมมติว่าคุณถอนเงิน สมมุติว่าคุณถอนเงินตอนเวลา สิบโมงยี่สิบเก้า ในวันศุกร์นะ คุณก็อาจจะได้รับเงินในวันศุกร์เลย อันนี้ย้ำนะครับ คือเร็วสุดก็คือได้รับในวันศุกร์แน่นอนนะครับ อันนี้เร็วสุดนะ กรณีช้าสุดคุณก็ได้รับวันอังคาร วันอังคารนะ ช้าสุดวันอังคาร แต่ถ้ากรณีที่คุณถอนเงินวันศุกร์ตอนเวลา สิบโมงสามสิบเอ็ด หรือ สิบโมงสามสิบ เป็นต้นไปนะครับ คุณจะได้รับเงินภายในวันจันทร์ถึงวันอังคารแน่นอน ไม่ได้รับวันศุกร์แน่นอนนะครับ ไม่ได้รับวันศุกร์แน่นอน เร็วสุดก็คือวันจันทร์ ช้าสุดก็คือวันพุธนะครับ ดังนั้นเขาจะคิดแบบนี้นะ ทุกคนเขาจะคิดแบบนี้ ดังนั้นสรุปแล้วมีใครตอบได้บ้างว่าเราใช้ระยะเวลากี่วันในการในการทำทำภารกิจเพื่อที่จะรับหุ้นฟรีตัวนี้นะครับนะครับอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้เลย ส่วนใครที่มีคำถามเพิ่มเติมยังไม่เข้าใจอีกฟังแล้วยังไม่เข้าใจสามารถกดเข้าร่วมกลุ่ม Community Line ตรงนี้ได้ กดเข้าไปแล้วคุณแจ้งเบอร์โทรที่คุณสมัครด้วย ถ้าไม่แจ้งจะไม่ได้รับอนุมัตินะครับ โอเคนะ ก็เอ่อก็ไม่มีอะไรมากมาย ส่วนวิธีการเพิ่มเติมเทคนิคเพิ่มเติมการชวนเพื่อน อันเนี้ยผมไม่ได้มาผมไม่ได้มาแจ้งนะครับ เพราะมันจะยาวเกินไป ผมจะแจ้งให้ทุกคนทราบในสิทธิของตัวเองว่า ถ้าเราสมัครเริ่มต้นสมัครตั้งแต่วันแรกนะครับ เราจะมีโอกาสรับเงินได้ในวันไหน นะครับ มาดูครับ ถ้ากรณีที่เราสมัครวันแรกเลย วันวันจันทร์ เราสมัครวันจันทร์ อนุมัติวันจันทร์ปุ๊บ อ่า อนุมัติแล้วนะ สมมุติว่ากรณี หนึ่งถึงสาม วันเขาอนุมัติ ถ้าข้อมูลเราถูกต้องนะครับ ทุกอย่างถูกต้อง กรอกข้อมูลสมเหตุสมผล กรอกข้อมูลที่มัน อ่า ไม่ อะไรนะ ไม่ย้อนแย้งกัน สมมุติว่าคุณตอบว่าคุณ อ่า สมัคร อ่า คุณอาชีพของคุณอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า ตำแหน่งของคุณ คุณตอบว่าไม่มี คุณก็อาจจะโดน ปฏิเสธ เพราะว่าคำว่าตำแหน่งคุณต้องกรอก อย่างน้อยๆคุณต้องกรอก เช่น คุณกรอกเป็นอาชีพพ่อค้าแม่ค้า ตำแหน่งของคุณก็คือพ่อค้า เนี่ย คุณต้องกรอกอย่างเงี้ย ตำแหน่งของคุณอาจจะเป็นลูกมือ อย่างเงี้ย อาจอย่างเงี้ยก็คือตำแหน่ง บริษัทของคุณ อันเนี้ยไม่มีก็คือตอบไม่มีได้ นะครับ เพราะว่าบางบางงานเนี่ยมันไม่มีบริษัทจริงๆอ่ะถ้าคุณตอบว่าฟรีแลนซ์ ตำแหน่งของคุณคืออะไรครับ อ่ะ marketing อย่างเงี้ย การตลาดอย่างเงี้ย เออ ตำแหน่งบริษัทของคุณคืออะไร ใครเป็นบริษัทจ้างคุณ คุณก็ตอบไปเลย ถ้าคุณไม่มีจริงๆ คุณก็ตอบว่า Facebook หรือ work work อะไรต่างๆเงี้ย work dot in dot th อย่างเงี้ย คือมันเป็นบริษัทที่คุณทำงานด้วย คุณต้องตอบให้มันคล้องจองแค่นั้นแหละ นะ สมมุติว่าคุณสมัครวันจันทร์เนาะ อนุมัติวันจันทร์ปุ๊บ คุณก็ไปฝากเงิน ฝากเงินปุ๊บ อนุมัติปุ๊บ ภายในวันเดียวเลย วันจันทร์ แล้วก็คุณก็กดรับหุ้น กดรับหุ้นภายในวันเดียวเลย ถ้าคุณทำตามเงื่อนไขแล้วก็ทำตามที่ผมอธิบายไปนะครับ แล้วก็ เมื่อคุณได้รับหุ้นเสร็จปุ๊บ คุณก็แค่รอให้หุ้นเข้าพอร์ต อ่า รอให้หุ้นเข้าพอร์ต อาจจะ หนึ่งถึงสาม วัน อย่างเงี้ย สมมติว่า สาม วันแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า วัน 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 วันพฤหัส วันพฤหัสปุ๊บ หุ้นมันเข้ามา หุ้นมันเข้ามาปุ๊บ คุณก็ขายหุ้นวันพฤหัส ขายหุ้นวันพฤหัสวันศุกร์ อย่างเงี้ย วันศุกร์คุณก็ได้ รับ ในส่วนของที่คุณขายวันพฤหัสแล้ว เพราะว่ามันขายวันเนี้ยมันจะได้รับเงินวันถัดไปนะครับ พอได้รับเงินวันถัดไปปุ๊บ นะครับ คุณก็ทำการก็เลยนะทำการแปลงเหรียญ แปลงเหรียญจาก ยู เอส เป็นไทย คุณก็ถอนเงินวันศุกร์ พอคุณถอนเงินวันศุกร์ปุ๊บ คุณอาจจะได้รับวันศุกร์ ถ้าคุณถอนก่อน สิบนาฬิกาครึ่ง แต่ถ้าคุณถอนหลังคุณก็ได้รับวันจันทร์อังคารเนี่ย ไม่เกินสองอาทิตย์ ถ้าคุณทำถูกต้อง ถ้าคุณทำถูกต้องตามกระบวนการแล้วคุณก็ แบ่งเวลาแล้วก็บริหารเวลาว่าคุณสมัครตั้งแต่เช้าวันจันทร์ นะครับ อนุมัติเย็นวันจันทร์ คุณก็ฝากเงินวันวันจันทร์ได้เลย วันจันทร์คุณก็กดรับสิทธิ์ คือกดรับหุ้นนั่นเอง นะครับ อังคารพุธพฤหัสประมาณนี้คุณก็ได้รับหุ้นเข้าพอร์ต หรืออาจจะมากกว่านี้อาจจะได้รับในวันอาทิตย์ถัดไป คุณได้รับพอร์ตปุ๊บ คุณก็ขายเหรียญอ่าขายขายหุ้น ขออภัย ขายหุ้น ขายหุ้นเสร็จปุ๊บ คุณก็แปลงหุ้น เออแปลงเหรียญ <laughs> แปลงเหรียญเสร็จปุ๊บคุณถึงถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไทยเนี่ยครับทุกคนก็ประมาณนี้เลย อ่ะโอเคเนาะส่วนใครที่ยังไม่เข้าใจหรือยังรู้สึกว่าไม่มั่นใจกับบริษัทคุณก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมว่าบริษัทเนี้ยมันมีความมั่นคงไหมมันจะมาหลอกข้อมูลเราไหมมันจะมาอะไรเราไหมอันเนี้ยมันเป็นสิทธิ์ของคุณเลยคุณจะไปศึกษาเพิ่มเติมตรงไหนก็ได้ นะครับแต่ถ้ากรณีที่คุณสมัครหลังวันที่ยี่สิบเก้าเป็นต้นไปคุณจะไม่ได้รับสิทธิ์นี้นะย้ำ ดังนั้นถามว่า ถ้า เราวางแผนไม่ดีเราสมัครปุ๊บแล้วมันยังไม่อนุมัติล่ะ ถ้าคุณอนุมัติหลังวันที่ยี่สิบเก้าคุณไม่ได้รับสิทธิ์นี้แล้วนะ นะครับทุกคนไม่ได้รับสิทธิ์แล้วดังนั้นคุณจะไปสมัครหลังนี้อ่า หุ้นเขาอาจจะแจกน้อยลงก็ได้นะฮะเนี่ยคือเราไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะมีการปรับการตลาดแบบไหนนะครับเหมือนกันครับ Binance ซี เอช ตอนนี้เขาก็มีโครงการหรือเป็นแคมเปญที่เราสมัครเข้าไปยืนยันตัวตนก็ได้รับห้าร้อยเหรียญห้าร้อยบาทนะครับได้รับเหรียญ บี เอ็น บี ห้าร้อยบาทเช่นกันเขาหมดเขตไปแล้วรอบนึงตอนนี้เหลือสองร้อย ทุกคนมองภาพอะไรออกไหมครับถ้ากรณีตัวนี้หมดเขตถ้าเขาจะต่อ อาจจะได้น้อยกว่าสี่ร้อยอันนี้คือเป็นการวิเคราะห์นะครับจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับอันนี้วิเคราะห์จากประสบการณ์คือผมก็ไม่ได้การันตีว่าเขาจะเพิ่มขึ้นหรือจะลดลงในอนาคตข้างหน้านะครับเป็นเป็นการวิเคราะห์ หยิบนู่นหยิบนี่มาให้ทุกคนเห็นภาพ ดังนั้นนะครับทุกคนนะครับใครที่ไม่มีบัญชีธนาคารกรุงไทยหรือไม่มี ทุกคนที่มีธนาคารกรุงไทยกับธกสไม่สามารถสมัครตัวนี้ได้นะแต่ไปสมัครของ Binance ที เอช ได้เหมือนกันครับอาการเดียวกันเลยสมัครยืนยันตัวตนแต่ตัวนั้นไม่ต้องฝากเงินตัวนี้ฝากเงินเพื่อยืนยันตัวตนเท่านั้น ฝากเพื่อยืนยันนะครับไม่ใช่การลงทุนนะครับทุกคนส่วนใครไม่มียี่สิบบาทจริงๆนะครับขอแค่ให้สมัครผ่านนะครับขอแค่ให้สมัครผ่านก็สอบถามเข้ามาผมจะทำการ โอนให้แล้วคุณก็โอนเข้าไม่ใช่ว่าผมโอนให้คุณแล้วคุณก็หายไปเลยนะไม่เอานะแบบนี้ผมประจานนะแบบนี้คือผมประจานเลย ดังนั้นเมื่อผมโอนเงินให้คุณคุณก็โอนเงินตามขั้นตอนวิธีการฝากเงินคุณจะได้รับมาอีกสี่ร้อยดังนั้นถ้าคุณคิดจะมาโกงยี่สิบบาทคุณก็ไม่ได้รับสี่ร้อยแล้วถ้าคุณคิดแบบนี้คุณก็ตัดอนาคตตัวเองนะครับดังนั้นไม่ไม่คุ้มครับเอาเอายี่สิบบาทเพื่อที่จะโดนประจานแต่ไม่เอาสี่ร้อยเพื่อที่จะ เอ่อเราทำงานร่วมกันได้ต่อไปนะครับประมาณนี้โอเคนะทุกคนก็ประมาณนี้ส่วนการแนะนำเพื่อนแนะนำได้อะไรคุณต้องไปศึกษาเอาเองนะครับเพราะมัน อยู่นอกเหนือที่มันเป็นเงื่อนไขของของใครของมันนะครับตัวนี้นะครับ โอเคเนาะใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบบ้างครับผมอยากรู้จริงๆว่ามีคนเข้าใจมากน้อยแค่ไหนแล้วก็อยากรู้ว่ามีคนตั้งใจฟังแค่ไหนใครพิมพ์ใครดูจบพิมพ์อ่าเก้าเก้านะครับใครดูจบพิมพ์เก้าเก้าผมไม่ถามหรอกว่าใครดูไม่จบเพราะว่าเขาไม่ไม่รู้แน่นอนว่าผมจะให้เขาพิมพ์อะไรนะครับแค่พิมพ์เก้าเก้าผมรู้เลยว่าคุณดูจบนะครับ อ่ะโอเคนะก็ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ